สวัสดีค่ะ พามาชมอีกหนึ่งรุ่นค่ะ รุ่นนี้เลย Nissan X-Trail สองจุดศูนย์ ตัว E นะคะ Hybrid ค่ะ ขับ สอง นะคะ สีขาว ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ คันนี้เลยค่ะ เลขไมล์อยู่หลักหมื่นเองนะคะ รถสวยมากเลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ สวยๆ เลยพาไปชมภายในกันค่ะ ไปเลย เป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ สวยงามเลยนะคะ เลขไมล์อยู่แค่หลักหมื่นเองนะคะ เลขไมล์อยู่ แปดหมื่นแปดพัน เองค่ะทุกคน นี่ภายในสวยงามนะคะ ใหม่สุดถือว่าสภาพนี่คือเยี่ยมเลยนะคะ ดูเบาะหลังกันค่ะ นี่ เบาะหนังตัดสีดำนะคะ ภายในนี่ค่ะ สวยงามนะคะ ตรงนี้จะนั่งห้าคนก็ได้ หรือว่าจะนั่งสี่คนแล้วก็ วางแก้วน้ำได้นะคะ ไปเปิด ประตูข้างหลังกันค่ะ กดหนึ่งจุกเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ ข้างหลังนะคะ ก็จะกว้างสำหรับใครที่นั่งเฉพาะห้าคนนะคะ ข้างหน้าข้างหลังก็สามารถใส่สัมภาระได้เลยนะคะ หรือจะนั่งเต็มๆก็ได้ค่ะ ก็จะยังมีล็อกประมาณตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้ก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะคะ ได้อยู่นะคะ โอเค นี่ เปิดไฟฟ้านะคะ สวย สีขาวมุกคันนี้นะคะ โตโยต้าชัวร์ไม่ได้มีขายเฉพาะ โตโยต้าอย่างเดียว ดังนั้นใครที่สนใจอยากได้รถยี่ห้ออื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือจะเป็นยี่ห้ออื่น ยังไงติดต่อสอบถามเรามานะคะ